เผยโฉม Infinix Zero 30 5G มาพร้อมกับหน้าจอโค้งสุดพรีเมียม กล้องหน้า 50 ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอ 4K และกล้องหลัง 3 ตัวรุ่นเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Infinix เป็นแบรนด์โทรศัพท์มือถือราคาประหยัดนะครับที่หลังๆเนี่ยจะทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในเรื่องของการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนมีสเปคที่มีความน่าสนใจหลายรุ่น และในเร็วๆนี้นะครับดูเหมือนว่าจะมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่อีกรุ่นหนึ่งด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็น Infinix Zero 5G นั่นเองนะครับ จาก S นะครับ GSM Arena เนี่ยได้มีการเปิดเผยภาพถ่ายของตัวเครื่อง Infinix Zero 30 5G ที่เขาบอกว่าจะมาพร้อมกับสเปคบางส่วนที่หลุดออกมาเนาะก็คือ เรื่องของสีตัวเครื่องครับก็คือจะเป็นแบบสีส้มเหลือบแสงผิวด้านนะครับแล้วก็กล้องหลัง 3 ตัวประกอบไปด้วยขอบโค้งนะ 60 องศาที่มีขอบบางเพียงแค่ 2.8 มิลลิเมตร สเปคของตัวเครื่องนะครับดูเหมือนว่า Infinix Zero 30 5G นั้นจะเน้นในเรื่องของความสามารถในการถ่ายภาพระดับพรีเมียมนะครับ ในราคาที่จับต้องได้ โดยมีกล้องหน้านะครับความละเอียด 50 ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอความละเอียด 4K 60 fps ได้ มีระบบกันสั่น OIS สำหรับกล้องหลังด้วยนะครับ สเปคอื่นๆสำหรับตัว Infinix Zero 30 5G จะมาพร้อมกับ RAM 12 GB สามารถเพิ่ม RAM ได้อีก 9 GB นะครับจากฟีเจอร์ RAM Expansion รวมถึง สามารถปาไปสูงสุดได้ถึง 21 GB นะครับ และยังมีหน่วยความจำอยู่ที่ 256 GB นอกจากนี้ตัวเครื่องนะครับมีคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่น IP53 ด้วย จากภาพถ่ายในข้อมูลในข้างต้นเนี่ยคาดการณ์ว่าโทรศัพท์มือถือ Infinix Zero 30 5G อาจจะมีการเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับ ก็ถือว่าตัวเครื่องสวยดีนะครับแต่สเปคถือว่าจัดเต็ม สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย